4 วิธีนะครับ ที่จะทำให้รถ BYD Atto 3 เย็นกว่ารถทั่วๆไป มีวิธีอะไรบ้าง มาชมกันนะครับ อันดับแรกนะครับ อันนี้ก็คงเป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับ ก็คือว่าคอมเพรสเซอร์ที่มันมาจากจีนเนี่ย มากับรถเนี่ยนะครับ มีข้อมูลมาว่ารถส่วนใหญ่เนี่ย น้ำยาจะใส่มาในระบบเนี่ยไม่ได้อัดน้ำยามาเต็มนะครับ ซึ่งพอเปิดแล้วเนี่ยมันก็จะเย็นไม่ฉ่ำใช้คำนี้แล้วกันนะครับ วิธีการนะครับ อย่างของผมเนี่ยศูนย์เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ ศูนย์ขวงไถ่เลียบด่วนเนี่ยเขาทำมาให้หมดแล้ว ก็คือเขาแว็กน้ำยาเดิมออก แล้วก็ฟลัชน้ำยาเดิมออก แล้วก็ลงเติมน้ำยาใหม่ไปให้เต็มระบบนะครับ ผลก็คือจะเย็นฉ่ำเลย อันนี้เขาทำมาตั้งแต่ก่อนที่จะส่งมอบรถแล้วนะครับ ก็เท่าที่ผมตามดูใน Facebook นะครับ ก็มีบางศูนย์ไม่ได้ทำนะครับ ก็ลูกค้าก็ต้องบ่นกันว่ามันไม่เย็น มันไม่ฉ่ำนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะครับ ที่ศูนย์ควรจะทำให้ลูกค้านะครับ แต่ถ้าใครพบปัญหานี้ก็ให้ทักศูนย์ไปว่าทำเรื่องนี้ให้หรือยังก็คือ เติมน้ำยาให้เต็มหรือยังนะครับ เนื่องจากที่จีนเนี่ย ต้องยอมรับว่า ส่วนตัวผมไปจีนมา 8 ปีนะครับ แอร์ที่จีนเนี่ยเขาจะเปิดกันไม่ฉ่ำอยู่แล้ว เนื่องจากเขามีภาวะอากาศที่ช่วงร้อนเนี่ยไม่นานนะครับเขาก็เปิดแอร์เอื่อยๆเขาอยู่กันได้แบบน้ำยาไม่เต็มระบบเนี่ยเขาอยู่กันได้นะครับ แต่สำหรับประเทศไทยเรามันไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นน้ำยาควรต้องเต็มก่อนครับในข้อที่1นะครับ ส่วนเรื่องที่2นะครับ ถ้าน้ำยาในระบบเติมน้ำยามาเต็มแล้วนะครับ ในรถนะครับมันมีเมนูอยู่เมนูหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเข้าไปดูนะครับ ที่โฮมไปที่รูปรถนะครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่าไปที่ AC นะครับจะเห็นได้ว่าไล่มานะครับ บรรทัดล่างนะครับ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติก็คือหลังจากเปิดแล้วเนี่ย เราจะเลือกให้มันเย็นแบบไหน มันจะมีเย็น2แบบ คือเย็นแบบ Economic นะ พอดีแปลเป็นภาษาไทยมันก็แปลเป็นคำงงๆหน่อย คือเศรษฐกิจ หรือแบบเย็นสบายนะครับ ให้เลือกไปที่เย็นสบายนะครับ มันถึงจะได้เย็นฉ่ำสอดคล้องกับน้ำยาที่เราเติมเต็มในระบบนะครับ นะถ้าเราเลือกเศรษฐกิจ คือหรือ Economic เนี่ยก็คือมันจะเย็นเอื่อยๆถึงแม้ว่าน้ำยาจะมีเต็มแล้วก็ตามซึ่งผมเข้าใจว่าฟังก์ชันนี้ ใช้สำหรับประหยัดพลังงาน save แบตนั่นเองนะครับซึ่ง เอางี้ละกันมันร้อนครับ ไม่เหมาะกับประเทศไทยยิ่งเดือนนี้นะเมษายนนะครับก็ให้เลือกเป็นสบายนะครับอย่าเลือกเป็น Economic ให้เลือกเป็นสบายนะครับ ข้อ3ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมเพิ่งทำเหมือนกันนะครับ ที่บังแดด ซันลูป จะเรียก sunshade ที่บังแดดซันลูปนะครับอันเนี้ย ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าเดิมทีเนี่ยผม ก็ว่ามันไม่ร้อนแล้วนะเพราะว่าผมติดฟิล์มเป็นเซรามิก 80% นะครับ ก็ว่ามันเอาอยู่แล้วนะครับ แต่ความเอาอยู่ของมันนะครับต้องมาย้อนมาดูเรื่องของวัสดุกันก่อนนะ กระจก ยังไงนะครับติดฟิล์ม ยังไงนะครับมันก็ต้องมีความร้อนหรือมีแสงส่องผ่านอยู่ดีนะครับ จะกี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ต่อให้มีเฉดช่วยก็ยังรู้สึก นิดๆว่ามันมีความร้อน นะครับ ผมก็เลยลองก่อนที่จะใช้อันเนี้ยนะครับผมลองใช้ลังมาก่อนด้วยซ้ำนะครับเอาลังมาบัง ปรากฏว่าความร้อนมันหายไปเลยจากที่เคยมีอ่ะมันกลายเป็นศูนย์อ่ะ นะครับผมก็เลยไป หาของตรงรุ่นมาใส่นะครับ ก็ได้ความเรียบร้อยแหละนะครับมันจะปิด 100% ขนาดมันจะพอดีเป๊ะนะครับแล้วก็ ยังเปิดปิด ซันรูฟได้เหมือนเดิมนะครับ เปิดได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าเราอยากจะเอาออกก็แค่ปลดจุ๊บออกเท่านั้นเองนะครับก็จะมองดาวได้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมว่า ไอ้ ซันรูฟเนี่ยจริงๆมันเหมาะสำหรับคนนั่งหลัง เพราะคนนั่งหน้ายังไงคุณก็ไม่เห็นอยู่นั้นนอกจากคุณจะแหงนมาข้างหลังนะครับ เหมาะสำหรับคนนั่งหลังให้นั่งแล้วรู้สึกว่ามันโล่ง แต่ที่สำคัญคือเหมาะสำหรับในช่วงที่อากาศไม่ร้อนครับ
อีกหนึ่งอย่างนะก็คือเราใช้ แอป ที่อยู่ในมือถือนะครับเปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์ล่วงหน้าพอเราขึ้นรถมาปุ๊บเย็นสบายนะครับแล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับรถเรามันไม่ได้มี ท่อไอเสียที่จะมา รบกวนคนอื่น หรือเสียงเครื่องยนต์อาจจะมีเสียงพัดลมแอร์นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ พัดลมมันหมุนยังไงก็ต้องดังครับ อันนี้ผมบอกเลยนะ หลายคนบอกว่าแอร์ดังจริงมันดังที่พัดลมนะครับ ระบบแอร์ทำงานได้ก็ต้องมีพัดลมในการระบายความร้อนรังผึ้งด้านหน้านะครับ อ่ะเข้าเรื่องนะครับ ก็คือตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับจะเห็นได้จากกระจกที่เขาพับอยู่นะครับ เราก็แค่เปิดแอปจากโทรศัพท์ของเรานะครับ นี่ผมล็อกอินครับแล้วนะครับ แล้วก็สั่งเปิดแอร์ครับ ฟังดูน่าตื่นเต้นนะ จริงๆ เรื่องอย่างนี้มันมีมานานแล้วนะครับสำหรับรถ น้ำมันสมัยก่อนนะ แต่ก็ไม่ได้มีทุกรุ่นนะครับ นี่ผมตั้งที่ 25 องศานะครับ ผมสั่งเปิดแอร์ได้เลยนะครับ เขาจะให้ใส่รหัสผ่านนะครับ โอเค ปุ๊บ เห็นไหมครับ รถเขาจะเปิด กระจกข้างออกนะครับ แล้วเขาก็จะเปิดแอร์ให้เรานะครับ โดยที่เราตั้งได้ว่าจะให้เขาเปิดกี่นาทีนะครับ มากสุดได้ที่ 30 นาทีเลยนะ อันนี้ผมตั้งไว้แค่ 10 นาทีนะครับ ตอนนี้รถผมเปิดแอร์รอผมแล้วนะครับ โดยที่ กุญแจอยู่นี่นะครับกุญแจอยู่นอกรถนะครับ แล้วก็ ประตูเนี่ย ล็อกนะครับ เห็นไหม ล็อกนะครับ การเปิดแอร์ของเขาเนี่ย ได้ยินเสียง ก็คือจะมีเสียงพัดลมทำงานนะครับ ก็คือระบบแอร์ทำงานนะครับ ไฟ daytime running light ไม่ติดนะครับ ไม่ติด ซึ่งถ้าคนเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่ได้ สังเกตหรอกว่ารถคันนี้ ติดแอร์เปิดแอร์ไว้นะครับ จะสังเกตก็คือมีเสียงพัดลมแอร์อย่างเดียวนะครับ เสียงเครื่องเราไม่มีอยู่แล้ว แล้วก็ไฟ daytime running light ก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ
ก็เรียกได้ว่าครบทั้ง 4 วิธีแล้วกันนะครับ ในการใช้รถ BYD ให้มันเย็นฉ่ำกว่ารถคนอื่นเขานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อสำคัญเลยนะครับ ก็คือ น้ำยาต้องเต็มระบบ ก่อนนะครับ สำหรับเรื่องฟิล์มนะครับ อันเนี้ยผมไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าผมเชื่อว่าทุกคนต้องติดฟิล์มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มีหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายรุ่นให้เลือกในตลาดอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณและสวัสดีทุกคนนะครับ